อ่ะมาอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยกันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox YouTube Story ซึ่งก็เป็นเกมแนว Story อีกแล้วนี่เรากลับมาในเกม Roblox เหมือนเดิมเลยซึ่งก็เป็นแนว YouTube อะนะซึ่งผมก็ทำ YouTube ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าในเรื่องคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันทำอะไรกันบ้างเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยห้องนี้คนเยอะปะเนี่ยไอ้เชี่ยสี่คนแม่งไม่น่าไว้ใจเดี๋ยวเหลือกูคนเดียวอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณยักษ์ใหญ่ไปผมเปล่าเนี่ยห้องนี้หกคนเนี่ยมามาด้วยกันเลยแหละป่ะนี่เรายูทูบเบอร์กำลังทำ vlog กันอยู่นี่มีไม้ไม้เซลฟี่คุณผู้หญิงถ่ายรูปหน่อยว้าวโอ้โหเอากูบินไปไหนวะเนี่ยเออมาแล้วว่ะไอ้จีเคมีเลือดสายล่างด้วยผมมีแบตก็คือไม้นะแล้วก็ selfie stick เพลงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูจะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ยเฮ้ยเชนมึงดู YouTube มานานมากเลยอ่ะอยู่ได้หรือเปล่าเอ้ยเอาหน้ากูโคตรติดเลยเฮ้ยถ้าแล้วถ้าเราเรามาเริ่มทำช่อง YouTube อ่ะเฮ้ยบางทีเราจะรวยแล้วก็โด่งดังขึ้นมาก็ได้เนี่ยเฮ้ยนั่นมันอ้าวชื่อกูยังไม่แปลเลยมาถึงเวลานี่นี่คือแผนการของเราซึ่งคุณผู้หญิงคนนั้นได้บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแผนที่ดีนะผมลืมแปลไปเมื่อกี้ผมหลับตาอยู่กูเขียนเลยจุบจับจุบจับฟึบอ่ะนี่เพื่อนแผนแรกมาโอเค first step ก็คือแผนการแรกของเราก็คือไปซื้อคอมก่อนแล้วก็ซื้อกล้องที่ร้านค้านะแผนสองก็คือเราต้องวางแผนการที่ไปถ่าย vlog ของเราซึ่งเป็นการผจญภัยที่โคตร cool ส่วนที่เหลือคือวิดีโอนั้นถูกตัดต่อแล้วก็อัพลง YouTube แล้วก็ตูมยัดแค่กูรวยวู้ใหม่จริงแม่งโคตรเหนื่อยเลยมาแล้วเฮ้ยเชนเพื่อนก็เดี๋ยวต้องตั้งชื่อ channel ก่อนนะเว้ยเออ Bleuno ไหม Bleuno วะเฮ้ยมึงพูดถูกกว่าเพื่อนเออมาถึงเวลาเลือกชื่อแล้วอ่ะชื่อกูชื่อกู เฮ้ยกูมีชื่อเว้ยนี่ Vlog Squad โอ้โหชิบหายนี่กูคิดเหี้ยอะไรของกูอยู่เนี่ยเฮ้ยนั่นมันแจ๋วมากเลยเออเออแจ๋วแจ๋วก็ดีเหมือนกันไม่ลองใช้ Bleuno เพื่อนเออกูว่ามันก็ดีเหมือนกันนะโอเค Vlog Squad ถึงเวลาโอ้โหไอ้เหี้ยมึงโคตรเบียวเลยว่ะแล้วมึงถือไม้บอลทำเหี้ยอะไรเนี่ยถึงเวลาไปซื้อของแล้วโอเคเพื่อนเรามาถึงที่นี่แล้วว่ะโอเคมาที่นี่คือเราต้องการของนี่มอนิเตอร์คือจอคอมนะโต๊ะเล่นเกมล่ะเซลฟี่ด้วยแล้วก็มีกล้องเออกูมีแล้วเนี่ย selfie stick เนี่ยถึงเวลาแยกย้ายลุยวิ่งเฮ้ยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวผมไปหาคอมพิวเตอร์ให้ไม่ต้องห่วงว่ะเออคอมพิวเตอร์นี่คือ พี ซี ถูกไหมเฮ้ยยังไงจอคอมเอ้ยอย่าแย่งกูไอ้หัวทองผลงานต้องเป็นของกูอ่ะกึบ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 โอ้โหมีคนได้ gaming chair แล้วขาดเมาส์กับกล้องผมคิดว่าเมาส์น่าจะอยู่เออนี่เมาส์เอามานี่ส่วนกล้องแม่งถ่ายเพลินคนเดียวเลยโอเคถ่ายครบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยืนนิ่งไม่ใช่เนี่ยวันนี้คุณแคชเชียร์ว่าไปซ่อนทำเชี่ยอะไรไม่ยืนคุมวะโอเคนี่เราได้โต๊ะคอมมาแล้วว่ะโอเค subscriber มีศูนย์ว่ะแล้วก็ยอดวิวคือศูนย์คนโอเคผมลบก่อนผมลบก่อนนี่ทุบทุบหวดหวดหวดเอาไอ้ก็ลบลบนี่ว่ะโอเคพวกเราเพื่อนถึงเวลาไป step ที่สองเราต้องไปลุยเออไปประจนภัยกันแล้วก็อัดมันไว้อะนะโอ้โหกูขออะไรก็ได้เอาไม่เอาแบบไปถ่ายในปราสาทผีสิงนะไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดว่าเราควรจะไปถ่ายที่ไหนกันละวะโอ้ เรามาทำภารกิจนี้ไหมภารกิจยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อนในร้านค้ากูบอกเลยว่ายอดวิวพุ่งเฮ้ยไอ้ชื่อความคิดมึงก็ดีเหมือนกันนี่หว่าป่ะเริ่มเลยโอ้โหมึงไม่ไต่ตองก่อนอะสองชั่วโมงต่อมาเออมาถึงแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อนทำไมที่นี่มีกล่องเยอะจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยกูมีจุดดีๆว่ะเพื่อนตามกูมาเลยโอเคได้กูจะตามมึงไปเชี่ยเชนวิ่งวิ่งตามเชนโอ้โหวิ่งอย่าช้าเลยเชนเฮ้ยเครอบนี้เหลือคนเยอะว่ะยืนทำไมกันตรงนั้นวะน่ะนี่ถือมาเซลฟี่ไปด้วยนี่เราต้องถ่าย vlog ไปตลอดสวัสดีครับท่านผู้ชมไม่ผมมาเออเดินห้างดูดิโอ้โหมีกล่องมีกล่องนี่นี่เดี๋ยวถือมุมกล้องนี้ด้วยโอ้โหบอกเลยว่าทุกคนเต็มตัวสนุกกับผมได้โอ้โหเราต้องเอากล่องมาเรียงกันแล้วก็ซ่อนเราไว้ข้างในอ่ะนะเวลาสร้างปราสาทพวกมึงว่างใช่ไหมเอามามาใหม่ทำงานทำงาน work work ต้องการกล่องทั้งหมดยี่สิบสองอาชีพมึงก็เอาชิบหายแล้วกูเพื่อนเอ้ยลืมกู เฮ้ยผมจะเข้าไปอาชิบหายละวับสามชั่วโมงต่อมาเอ้ยทุกคนมันถึงเวลาที่ต้องปิดห้างกันแล้วนะทุกคนออกไปจากร้านค้าได้เออเออเพื่อนเพื่อนกูติดข้างล่างกูทำไงดีเนี่ยอาชิบหายกูควรทำไงนะช่วยด้วยอ๋อเอาว้าวว้าวว้าอืมมีใครอยู่ข้างนอกหรือเปล่าอ๋อชิบหายกูผู้หญิงหนีกูผู้หญิงอ่ะอ้าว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 เฮ้ยเชี่ยเขาไม่เห็นเราว่ะไม่เห็นพ่อมึงไอ้เหี้ยถึงเวลาถ่าย vlog ได้โอเคมานี่หยิบไม้เซลฟี่ขึ้นมาคุณผู้ชมตอนนี้บอกอ้าวเหี้ยมึงตัดมานี่เลยเฮ้ย Vlog Squad เราอยู่ที่นี่แล้วเราจะมาอาศัยอยู่ในห้างนี้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงโดยที่กูไม่ได้ขออนุญาตใครเลย
โอ้โหสันโว้
โอ้ชิบหายแล้วกูเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงได้ยินเสียงระเบิดปะวะแม่งดัง
ตู้มอ่ะ
เฮ้ยเปิดกล้องไว้ก่อนนี่บอกเลยว่าคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ดีๆที่ทำมึงตายได้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยมีโจรบุก
ชิบหายละเฮ้ยเชี่ยมีโจรสองคนว่ะทำไงดีเพื่อนถึงเวลา
ออกไปโจมตีมันเฮ้ยกูติดกูติด
ไอ้โจรเหี้ยบุกห้างครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวโจรมันเดินแปลกๆไว้ไอ้โจรมึงเดินเหี้ยเอ้ย
มามามาฟาดฟาดลูกอารมณ์สูงมันนี่หัวฟาดหัวตี
เฮ้ยผมลืมเปิดเสียงโอเคผมเปิดเสียงกลับมาแล้วแม่งเอ้ยบอกว่ามันมันจางๆ
ไอ้โจรมานี่หัวทุบหัวตีโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บโอ้โอ้โอ้
เออโอเคโจรตายแล้วชิบหายละเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ว่ะเออเชี่ยเอ้ยตำรวจต้องคิดว่าเป็นเราแน่ๆที่เป็นโจรอ่ะ
เราควรทำไงดีเชนเพื่อนชิบหายแล้วเราอะ
ทุกคนตามเชนไปนี่มียี่สิบสองวิด้วยอ่ะถึงเวลาระหว่างนี้ถ่าย vlog ต่อ
ชิบหายแล้วคุณผู้ชม โจรบุกบุกห้างแต่แต่คิดว่าเป็นพวกเราอะชิบหายแล้วเราแย่แน่
เชี่ยเอ้ยเราต้องปีนรั้วออกไปข้างนอกว่ะถึงเวลาปีนรั้ว
กูจะบอกเลยว่าแค่นี้จิ๊บจอยว่ะปึ๊บฟับนี่บอกเลยว่าเซียนพาคูโอ้โหกูรอดแล้ว
ไอ้เพื่อนรีบตามมาเลยเพื่อนเราต้องรอไปด้วยกันหลายๆคนดิวะ
ทุกคนระหว่างนี้ผมปีนรั้วออกมาแล้วบอกเลยว่าโคตรอันตรายเฮ้ยเชี่ยมีทั้งหมดสามคนสี่คนที่รอดมากับผมอ่ะผมไม่รู้คนที่เหลือจะรอดหรือเปล่าเฮ้ยมารอดห้าคนว้าว
ถึงเวลากลับบ้านแล้วรอดแล้วเย็ดเคกลับอย่างไวแม่งวาร์ปมานี่เลยฉันส่งวิดีโอไปให้ตำรวจแล้วโอเคมาเราปลอดภัยแล้วเพื่อนขอตัดต่อแป๊บนึงกูใกล้ตัดต่อเสร็จแล้วอ่ะเออมึงมึงมึงตัดต่ออะไรอ่ะเฮ้ยเชี่ยเอ้ยหวังว่าเราจะได้วิวเยอะนะเพื่อน
เมื่อกี้แม่งโคตรบ้าเลยว่ะ
เฮ้ยเชี่ย breaking news ว่ะช่อง YouTube ช่องใหม่ Vlog Squad นั้นได้จับกลุ่มโจรได้ขณะที่พวกเขาเข้ามาในบล็อกมาร์ทพวกเราอยากจะขอบคุณ Vlog Squad มากเลยที่ได้ส่งวิดีโอลงมานะไปดูวิดีโอของพวกเขาได้เลยวู้ฮู้
เฮ้ยเชี่ยแจ๋วว่ะเพื่อนเราได้ออกทีวีแบบไลฟ์สด
เย็ดแค่ยอดวิวขึ้นเยอะกว่าโอ้โหช่องกูอีกโอ้โหไอ้เหี้ยมึงทำได้ไงเนี่ยโอ้โหแม่งไวจริงแล้วก็หยุดนิ่งเลย
โอ้ยเชี่ยมันบ้าไปแล้วแน่ๆเลย
นี่เราทำวิดีโอมากขึ้นกว่านี้โอ้โหบอกเลยว่ายิ่งเติบโตแน่นอนเฮ้ยเพื่อนแล้วไอเดียต่อไปคืออะไรอ่ะ
เออลงไปบ้านล่าท้าผีกันไหมล่ะ
แม่งเอ้ยกูว่าแล้วชิบหายเอ้ย
โอ้โหแจ๋วมากเลยต้องสนุกมากแน่ๆเฮ้ยทำไมเป็นกูอ่ะมึงคิดเชี่ยอะไรอยู่บู
เตรียมพร้อมระวังเริ่มได้มา Ghost Pepper โอ้โหเฮียมันคือเฮียอะไรเนี่ยสวัสดีพวกเราคือ Vlog Squad วิดีโอแรกของพวกเราอะนะ Ghost Pepper Pepper กับพริกไทยอ่ะไม่เกี่ยวกับผีอ่ะเรามาเล่น Ghost Pepper กันดีกว่าว่าแต่ Ghost Pepper คืออะไร Pepper คือพริกไทยถูกไหม Pepper คือพริกส่วน Ghost นี่คือผี ฮ่าดูซิว่าใครจะอยู่ได้นานมากกว่าขณะที่กิน Ghost Pepper อ๋อแข่งกันกินพริกอ๋อนึกว่าเรื่องผีเกือบแล้วกูดูลาแดกกูแดกแม่งเลยกินไปแล้วว่ะเฮ้ยผมค่อนข้างกินพริกเก่งอะนะบอกเลยว่าเฮ้ยแย่แล้วว่ะเพื่อนเฮ้ยทุกคนเป็นไงบ้างวะเนี่ยมีใครเผ็ดตายหาหรือยังเนี่ยเอานมไหมเพื่อน
อ่ะไอ้เหี้ยกูเผ็ดเหลือเกินอ๋อกูทนไม่ไหวแล้วกูต้องการน มส่วนกูต้องการมะนาว
เฮ้ยเพื่อนชิวก่อนเฮ้ยไปหานมดีกว่าเพื่อนถึงเวลาตามหานมแบบรวดเร็วนมต้องอยู่ในตู้เย็นแน่นอนอยู่แล้วเปิดตู้เย็นมาไอ้เชี่ยเปิดไม่ได้เฮ้ยเสียใจด้วยว่ะเพื่อนมึงคงจะต้องตายว่ะ
เปิดประตูเชี่ยติดเฮ้ยเชี่ยหานมไม่เจอจริงกันเนี่ย
ชิบหายละ
โอ้เชี่ยเอ้ย challenge นี่แม่งโคตรยากเลยแต่บอกเลยว่าพวกเรา reaction ได้โคตรดี
เฮ้ยมึงเจอนมนี่ว่ะเฮ้ยมึงรอดแล้วเพื่อนอือไอ้เหี้ยกล้องมึงอย่างรู้เลยไอ้เหี้ยไม่บอกนึกว่าถ่ายหนังเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปลงวิดีโอก่อนและนี่ลงเสร็จแล้วโอ้โหยอด sub ขึ้นมา
เออแต่เวลาไปนอนว่ะแล้วค่อยมาดูพรุ่งนี้แล้วกัน
เฮ้ยวันนี้แม่งโคตรยาวนานเลยเห็นด้วยอย่างมากขอให้โชคดีฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้า
เออผมจะหลับบนโต๊ะนี่แหละอืมผมว่าฟุบโต๊ะนอนก็ไม่เลวเหมือนกันนะโอ้ยกำลังจะหลับแล้วไม่หลับไม่หลับไม่หลับเฮ้ยเออปิดปิดปึ๊บปึ๊บอ่ะยังยังยัง
กูหลับละเอ้เพื่อนเราดังอีกแล้วว่ะเฮ้ยเชี่ยมันจะขึ้นเป็นหนึ่งแสนมั้ยเนี่ยเฮ้ยมึงรู้ว่าหมายความว่าไงอ่ะยอดวิวหนึ่งล้านยอด subscribe หนึ่งแสนไอ้เชี่ยเราจะได้ silver play button กูโคตรอยากได้เลยเฮ้ย Vlog Squad ยินดีด้วยเพื่อนเอานี่ไปเลยนี่หนึ่งแสน subscriber silver play button เฮ้ยทำงานดีๆต่อไปนะเพื่อนโชคดีว่ะ
ไอ้เชี่ยนี่มันบ้าไปแล้วแน่ๆไอ้เชี่ยเรากำลังจะโด่งดังว่ะ
เฮ้ยเราได้เงินมาเยอะมากเลยว่ะเพื่อนจะสองวิดีโอนี้นะไปถึงเวลาใช้เงินหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเออเออมาแล้วว่ะถึงเวลา Vlog Squad House นี่ถึงเวลานี่พาทัวร์บ้านว่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมเวลาพาทัวร์บ้านขึ้นมาชั้นบนกันก่อนเลยดีกว่านี่เข้ามาโซนฝั่งซ้ายนะบอกเลยว่าโคตรดีถึงเวลาสำรวจบ้านว่ะนี่คือห้องนอนใหญ่เป็นไงโคตรสวยเลยดิเข้านี่ไป
ปึ๊บนี่ห้องน้ำ
มีส้วมตรงนี้บอกเลยว่านี่ล้างมือมองไปข้างหน้าได้เป็นทางเดินออกไปนะออกไปจากห้องนอนกันก่อนเกมมาเดินข้ามฝั่งนี้ไปฟืบนี่
เข้าซ้ายไปเลยปึ๊บนี่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งคือห้องน้ำรวม
และเชื่อมมาที่ห้องนอนอะนะ
ฉีกออกมาข้างนอกปึ๊บเข้าห้องนี้ไปนี่โอ้โห home theater เฮ้ยบังกูตะเพียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเข้านี่มาเลยเคมันนี่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนของพวกเราเพราะพวกเรานั้นมีหลายคนนะก็ต้องแบบแบ่งๆห้องนอนกันโดนลงมาชั้นล่างผมบอกเลยว่าข้างล่างเรามีชั้นใต้ดินด้วยแน่นอนอยู่แล้วว่าข้างล่างนั้นโอ้โหติดติดแน่นอนอยู่แล้วว่า <laughs>
แม่งลงไม่ได้
เข้าประตูมาเลยนี่เป็นห้องน้ำห้องใหญ่สำหรับห้องนอนหนึ่งคนนะนี่บอกเลยว่าห้องผมเองอะและที่ขาดไม่ได้เลยนี่ห้องนั่งเล่นพร้อมกับห้องครัว ทำกิจกรรมกันเพลินเลยส่วนชั้นข้างล่างนี่จะเป็นอ๋อเป็นห้องอัดเกมว่ะเย็ดเคคอมมึงโคตรอัปเกรดอ่ะให้เพื่อนมามึงคิดไอเดียต่อไปยังเฮ้ยทำไมเราไม่ live stream ไปเลยอ่ะจะได้คุยกับแฟนๆด้วย ไอ้ที่นี่กูใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ยทีเซอร์อ่ะถึงเวลาเริ่มเลยเฮ้ยสวัสดี Vlog Squad นี่คือแฟนคลับเราเป็นไอ้หน้าลิงอะนะ
ฉันยินดีมากเลยที่ได้คุยกับพวกคุณนะนะ
เฮ้ยพวกเรานั้นก็ยังคิดอยู่ว่าจะหาไอเดียใหม่ทำอยู่มีไอเดียดีๆไหม
เฮ้ยกูมีไอเดียดีๆมากเลยทำนี่ดิ Fall is lava เพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีว่ะเพื่อนมาเริ่มเลยดีกว่าทำไมต้องกูวะเนี่ยเฮ้ยมึงได้ยินแฟนๆพูดแล้วใช่ไหมถึงเวลาอัดวิดีโอได้ กูถือเลยสวัสดีทุกคนผมดีใจมากเลยที่ได้เป็นพิธีกรในรายการนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Squad ผมชื่อจัสตินและนี่คือกฎของเรากฎนี้ง่ายมากก็คือก็แค่ต้องข้ามไปโดยที่ไม่ลงไปตายนะแล้วกูจะตายจริงไหมเนี่ยลาวาจริงไหมเนี่ยเรียกทรงไอ้ควันนี่น่าจะเป็นเออไดไอเฮ้ยจัสตินเพื่อนลาวามันมันดูสมจริงมากเลยนะเพื่อนเฮ้ยก็แน่นอนเราต้องการเออ
ความจริงความเลียวไงเพื่อนไอ้เหี้ยกูตายได้เลยเนี่ย
ทุลาผ่าน obby โดยที่ไม่ตายป่ะวิ่งเลย
ฮึบชึบป่ะฮึบโดดข้ามแม่งไม่ใช่ไดไอไอ้แม่งฮึบลาวาจริงเฮ้ยเพื่อน bye ผมเสียเพื่อน Vlog Squad ไปหนึ่งคนแต่ไม่ใช่ปัญหาว่ะเราต้องรอดจากที่นี่
ผู้ชัวฮึชึบ
โอเคมา
ผมผ่านว่ะเฮ้ยทุกคนคุณผู้หญิงไม่ได้
มึงไอ้ไม่กินพริกโดดข้ามมา
ว้าวมึงจะบอกว่าจากห้าคนตอนนั้นจะเหลือแค่สามคนในตอนนี้อะเชี่ยเอ้ยกลุ่มของเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาในวันนี้นะ ไปดูวิดีโอด้วยไอ้วิดีโอแจ๋วมากเลยเพื่อนถึงเวลาโพสต์ลงแล้วล่ะ จัสตินคือใครวะสมาชิกใหม่อะเฮ้ยกูคิดว่าวิดีโอนี้แม่งต้องทำให้กูรวยแน่ๆเลยยอด sub แม่งมาแบบ
อือถาโถมถาโถมเฉยรอไม่ได้เลยอยากเห็นเหลือเกินไปเพื่อนเราไปนอนดีกว่าแล้วมาดูพรุ่งนี้กัน
รอบนี้ผมขอนอนบนโซฟาอืมเออจะหลับละ
เออเออเออ ยังยัง
เออเฮ้ยอย่าบอกนะเช้าแล้วอ่ะอืมเช้าที่สดใสโอ้ย
เหี้ยสว่างชิบหายเฮ้ยเพื่อนมาดูมาดูไอ้เหี้ยสิบล้านวิวนี่หนึ่งล้าน sub
เมื่อนี้ไปเลย
เฮ้ยนั่นหมายความว่าอย่าบอกนะว่า Golden Play Button ว้าว
นี่มันนี่มันบ้าไปแล้วอ่ะชิบพวกเราดกดก
โด่งดังเลยเนี่ย
โคตรโหดโคตรอันตรายขั้นต่อไปก็คือสิบล้าน sub เว้ยเพื่อนเฮ้ยต้องทำได้ดิวะโหเชื่อเอ้ยหนทางอียาวไกลว่ะว่าแต่ผู้หญิงหายไปไหนอ่ะอย่ามาเหลือสองคนน่ะแม่งเลยมากลับมาเล่น stream ดีกว่าดูว่าแฟนๆต้องการอะไร
สวัสดีบ็อกซ์วอกสคอร์กูอีกแล้วกูอีกรอบหนึ่ง number one fan มึงไปทำ meet and greet กับแฟนๆสิว่าเพื่อนบอกเลยว่าโคตรดีกูจะไปด้วย
เฮ้ยเชนเฮ้ยเพื่อนกูว่ามึงเป็นอะไรที่ดีว่ะกูได้ไปเจอหน้าลิงนั่นด้วยถ้าหน้าลิงไม่มานะมึงเฮ้ยกูแจ๋วมากเลยกูชอบว่ะป่ะแฟนๆทุกคนเตรียมตัวเจอผมที่ meet and greet เวลาสี่โมงได้เลยเราแค่ต้องไปแล้วบอกหวัดดีแล้วมึงก็ทักทายคนดูนะถ้าห้องนี้จะมีเต็มไปด้วยคนดูหมดเลยซึ่งอ่ะอย่าตื่นเต้นไปมากูไม่ตื่นเต้นเลยสักนิดว่ะจิ๊บจ้อยว่ะเพื่อนเฮ้ยตามกูมาแล้วยิ้มไว้อืมสวัสดีครับ
ว้าวไอ้หน้าลิงมึงอยู่ไหนไอ้หน้าลิงมึงอยู่ไหน
สวัสดีแฟนคลับ Vox Squad ทุกคน <laughs> เราดีใจมากเลยที่ได้เจอพวกคุณนะนะอย่าบอกเลยเหลือแค่ผมอ่ะก่อนอื่นเลยเราจะเริ่มต้นด้วยการที่ให้พวกคุณถามคำถามเรามาได้เลยนะผมพร้อมตอบว่ะไอ้เพื่อนทำไมมึงถึงเริ่มทำ YouTube วะเออผมต้องตอบให้แฟนๆชอบ
นี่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 
เฮ้ยคำถามดีนี่เราตอบไปเลย
เฮ้ยตอนมึงเป็นยูทูบเบอร์มึงชอบอะไรที่สุดวะเพื่อนนี่กูอยากดังไม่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 ทำให้ทุกคนมีความสุข
โอเคมากคำถามสุดท้ายดีกว่า
เออจะมีวิดีโอใหม่ๆมาหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วสิว่าพวกกูจะขึ้นไปสิบล้าน sub ไว้เพื่อน
โอเคแฟนคลับนี่คือคำถามทั้งหมดแล้วนะมาถึงเวลาไปเซลฟี่เฮ้ยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยนี่ยืนหน้าเฮ้ยยืนนี่ยืนนี่เฮ้ยถ่ายรูปวู้ฮู้ Vox Squad เรามีปัญหาแล้วว่ะชิบหายแล้วบอดี้การ์ดมาเเอาไงเออสวัสดีครับต้องการอะไรไอ้พวกแฟนคลับแม่งมาบล็อกประตูอ่ะเพื่อนออกไม่ได้เลยว่ะ
มึงออกไปมึงโดนลุมยำแน่ๆเลยเออแล้วมันมีทางอื่นไหมเราอยากกลับบ้านอ่ะ
แน่นอนเพื่อนมีทางหนึ่งนะแต่มันค่อนข้างอันตรายเออชิบหายแล้วกูก็นั่นคือมึงก็ต้องเปิดท่อข้างล่างนะแล้วมึงก็ลงไปไปโผล่อีกฟากของถนนเฮ้ยแน่นอนแม่งโคตรง่ายเลยว่ะไอเชนมึงหายไปไหนวะอ่ะชิบหายอ๋อเพื่อนอยู่นี่แล้วเราก็ลงมาในท่อแล้วโอเคมาผมต้องข้ามท่อไปใช่ไหมโอเคเพื่อนนี่คือทางของพวกมึงนะโอ้โหเฮ้ยผมว่าผ่านได้ว่ะผมผมโอเคผมโอเคห้ามตกไปนะเว้ยตกไปนี่มึงขี้แตกแน่วิ่งผ่านชิวๆเลยสวัสดีครับหลายคนด้วยมึงเกณฑ์คนหน้าเหมือนกันทำไมเนี่ย
กูชั่วโดดข้ามเฮ้ยเพื่อนมึงตามมากูแม่ด้วยกูชั่วกูชั่วอือหือแค่ง่ายๆว่ะ
เฮ้ยเพื่อนตามมายังเฮ้ยโอเคสวยงามเฮ้ยอย่าบอกนะล่วงโอเคไม่ล่วงเฮ้ยชั่ว
ฮึบกระโดดข้ามไปปึ๊บปึ๊บวู้ฮู้นี่ก่อนนี่โอเค
ไม่น้ำมันเขียวจังวะเนี่ยเฮ้ยนี่คืออะไร วิ่งวู้ฮู้ผมรอดแล้วว่ะโอเคมาที่เหลือแค่รอเพื่อนดูลาเซลฟี่
แล้วผมกับเพื่อนสองคนบอกเลยว่าต้องหนีคนดูไปก่อนอย่ามากันเยอะครับแม่งออกไม่ได้ขวางประตูหาพ่อมึงเหรอ
ออกมาแล้วว่ะไอ้เชี่ยไอ้มันเป็นงานที่โคตรบ้าเลยว่ะเชื่อแต่มันก็น่ากลัวแล้วก็แจ๋วไปในเวลาเดียวกันไอ้คิดว่าเราควรจะพักผ่อนก่อนที่จะทำวิดีโอต่อไปว่ะเพื่อนไม่งั้นเราเหนื่อยตายแน่เลยว่ะเห็นด้วยอย่างมากเลยเพื่อนมาถึงเวลานี่ว่ายน้ำเล่นกันก่อนจบ chapter หนึ่งแล้วโอเคจบกันแล้วสำหรับ Roblox YouTube Story ซึ่งบอกเลยว่า part สองจะมาอีกไม่ช้านะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยส่วนลิงก์เกมจะทิ้งไว้ข้างล่างให้อะนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนผมไปละ